เอาละครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Super Ranger นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเจ้าชินระเนี่ยไปทัวร์ พี วี พี ตำนานเลยนะครับ แบบ เล่นเยอะๆเล่นหนักๆเลยนะครับ ก็จะดูว่ามันไปไหวไหมนะ เจ้าชินระเนี่ยนะครับ มันยังมีคำถาม ของตัวมันนะครับว่า เก่งจริงหรือเปล่านะครับ ยังมีคำถามอย่างนี้อยู่นะ ถึงแม้ว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมยังจะ ทำคลิปมันไปก่อนหน้านี้นะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะมาทำซ้ำนะครับ ก่อนหน้านี้ผมไปตีกับ tetsu มาก็ชนะนะ เดี๋ยวแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มอัดคลิปกันเลยนะครับ อ่ะ มาคนนี้นะครับ เจอเจ้าเด็กแว่นนะ เขามี ตัวเดียวกันเลยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าชินระจะเป็นยังไงนะ มาถึงปุ๊บ ชินระเนี่ยผมเอามาแทนอามาเทระสึนะครับ ปกติเนี่ยอามาเทระสึจะเล่นคู่กับบาวนักมายากล แต่คราวนี้เนี่ยผมตัดอาม่าออกเลยนะครับ โดยที่เอาชินระลงมาแทน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชินระเนี่ย เก่งไหมนะ ตอนนี้เนี่ยยังสองจิตสองใจ ระหว่างเอามันติดตัวจริงกับแบบ เป็นตัวสำรองอะ่ะ เพราะอาม่าเนี่ยอย่างว่าก็เบียดยากเหลือเกินนะครับ อ่ะ ตอนนี้ไอเด็กแว่นนะครับ ก็โดนผมกดดันหน้าป้อมอยู่นะ เด็กแว่นน่าจะไม่รอดนะครับ ตีค่อนข้างง่ายอยู่นะ อาจส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงต้นสัปดาห์นะครับ ต้นลีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ เราก็พูดไปนะครับ ตามแบบข้อมูลที่เราได้มา อ่ะ ไปต่อนะ แทงโก้ครับ คนนี้ก็ระดับกลางๆมั้ง ไม่ค่อยเห็นระดับบนๆเท่าไหร่นะ ไปเลยสเต็ปเดิมนะครับ ปึ๊บ คือก่อนที่จะเอาเจ้าชินระมาแทนอามาเทระสึเนี่ย มันมี choice อยู่สอง choice นะ ว่าจะเอามาแทนเจ้าบาวนักมายากล หรือเอามาแทนอาม่าดี ถ้าเอามาแทนบาวนักมายากลเนี่ย มันจะดี เพราะว่าบาวนักมายากลเนี่ย ใช้แร่ธาตุเยอะกว่าอาม่านะครับ แต่สุดท้ายนะครับ สุดท้ายคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วผมเอามาแทนเจ้า นักมายากลนะ รู้สึกเล่นไม่ค่อยลื่นนะครับ เล่นแล้วแพ้เล่นกลางๆอ่ะ อ่า คราวนี้เนี่ยผมก็เลยเอามาแทนอาม่าซะเลยนะครับ ยอมใช้แร่เยอะหน่อยนะ ก็ดูผลก็รู้สึกจะเล่นลื่นนะครับ คูณสองไปแล้วนะครับ สังเกตการข้ามมันก็ ไม่ค่อยข้ามเท่าไหร่นะ ส่วนมากจะบัฟสนับสนุนเพื่อนร่วมทีม บัฟของมันเนี่ยประมาณสามร้อยกว่าจุดนะครับ หลบหลีกหลบทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วก็วิ่งไวเนี่ย จำไม่ผิด สามร้อยกว่าจุด อ่ะไปเลยนะครับ สองแล้ว คนนี้มีเบนิมารุนะ คนนี้เนี่ยเก่งอยู่นะครับ รู้สึกเขาจะใช้เล่นงานแร่ธาตุคู่ต่อสู้นะ มีอาม่า มีเอลซ่า มีเบนิมารุนะครับ อ่ะ ลองดูกันละกัน โหโยมิผมตายอย่างเร็ว ไปเลยนะครับ ช่วงหลังๆ เออ พูดถึงเจ้าโคนี่นักพนันมือโปรหน่อย มีอยู่ช่วงหนึ่งผมรู้สึกว่ามันเล่นตกลงไปนะครับ โคนี่นักพนันมือโปร แต่ว่า patch ใหม่เนี่ย ผมรู้สึกว่าโคนี่นักพนันมือโปรกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ หลังจากที่ drop ไปนิดนึงนะ drop ไปหน่อย สงสัยเกมจะไม่ยอมให้ตัว top แบบด้อยลงไป ด้อยลงไปนานเกินนะครับ เพราะว่าตัว top top พวกนี้ต้องเสียเงินนะ เสียเงินหลักหมื่นนะครับ กว่าจะปั้น max ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบดึงมันขึ้นมานะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเจ้าโคนี่นักพนันมือโปรเนี่ยเก่งเหมือนเดิมแล้วนะทุกคน ลองสังเกตดูนะ พัดมาไม่แช่นะครับ เพราะเขาแช่ไปแล้ว อ่ะ พัดกลับไป ปึ๊บ คนนี้เล่นยากอยู่นะ เห็นไหม สังเกตว่าคนไหนเล่นยากๆเนี่ยผมจะไม่กดคูณสองเลยนะครับ จะกดคูณสองก็ต่อเมื่อแบบมั่นใจแล้วอะว่าจะชนะนะ เนี่ยชนะแล้ว เจ้าชินลาก็ยืนได้นะครับ ภาพสวย แอนิเมชันสวยดี การ buff ก็สวยมากนะครับ เจอคุณมิดนิวผ่านนะฮะ ชานแกลี่นี่ก็ตัวเก่งเหมือนกันนะครับ ตัวเก่งทีม top เลยแหละ ตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งด้วยนะ เขามีเบนิมารุนะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้ผมว่าเขาก็กำลังทดลองอยู่สองจิตสองใจเหมือนผมแหละ อย่างทีมไหนมีเบนิมารุก็เอาเบนิมารุมาทดลองนะครับ ส่วนผมเอาชินละมาทดลอง ผมลองจับมันมาเป็นทีมตั้งรับนะ ส่วนมากแพ้นะครับ สู้อาม่าไม่ได้นะ ก็เลยถอดออกไปแล้ว อาม่าจะดีกว่านะ เสียดายจริงๆ ตอนออกมาใหม่ๆเนี่ย ถ้าเทียบกับเอเลนนะ เอเลนยังยึดตำแหน่งตัวจริงได้นะครับ ส่วนหนึ่งที่คิดว่ามันยึดตัวตำแหน่งตัวจริงยังไม่ค่อยจะได้นะสำหรับทีม top นะครับ เพราะว่ามันไม่มี damage skill อืม แต่ถ้าใครนี่นี่ผมพูดถึงลีกตำนานระดับ top จริงๆนะ แต่ถ้าใครเป็นลีกตำนานระดับกลางระดับล่างๆขึ้นลงตำนาน master นะครับ master สองเพชรอะไรอย่างเงี้ยเล่นได้สบายสบายบือผมรับรองได้ว่าเจ้าชินลาเนี่ยเล่นได้สบาย แต่แบกไม่ได้เพราะว่ามันข้ามศัตรูไปไง ข้ามศัตรูไปก็ไม่มีใครแบกหลังเรานะ มันจ้องจะทำลายป้อมศัตรูอย่างเดียวเลย อ่ะ ชานแกลี่ก็ชนะไปนะครับ ชินละก็เล่นลื่นดี บวกอื้อเลย ขึ้นมาอันดับห้าแล้วนะ อ่ะ เจอคนนี้เดี๋ยวผมลองกดคูณสองไปเลยดีกว่า มีตัวบินนะครับ คนนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ ไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวกดคูณสองเร็วๆไปเลยนะ เผื่อจะได้พิสูจน์ด้วยว่าการกดคูณสองเนี่ยมัน มันไม่ดีนะครับ คูณสองเร็วไปมันไม่ดี อ่ะ เดี๋ยวลองเอาคลิปนี้พิสูจน์ ถ้าชนะได้ก็ถือว่าชนะนะ แต่เนี่ยรู้สึกว่าพอคูณสองเร็วปุ๊บเนี่ย เราไอ้นี่ไม่ได้เลยทุกคน เรา ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้นะครับ มันออกตามใจชอบอ่ะ เนี่ย เนี่ยคูณสองปุ๊บเนี่ย ออกซะตามใจชอบเลยนะ เจอเนี่ยเดี๋ยวเจอพัดกลับเนี่ยเสร็จ พอป้อมเราเหลือน้อยแล้วเราเอาตัวบินเขาไม่อยู่นะครับ ถ้าตัวภาคพื้นเนี่ยผมว่าเอาอยู่อยู่ แต่ตัวบินเอามาหลอยเนี่ยไม่อยู่นะ โอ้โห แพ้ไปนะครับ ไม่คูณสองแล้ว ตาต่อไปไม่คูณสองแล้วนะ ไปต่อนะครับ คนนี้เจอเจ้ากบบิน กบบินต้องเจอมูลผีจีนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เอาอย่างอื่นมาก้อมแก้มได้เหมือนกันนะ เช่นพวก เอ่อ ไอฮอกกี้ ไอฮอกกี้เก่งอยู่แล้ว อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเจอเจอเจ้ามูลผีจีนเนี่ยจะแรงเป็นพิเศษนะครับ ตีปุ๊บตายปั๊บเลย สังเกตดูเจ้ากบบินนะ โดนตีเดี๋ยวก็ตายนะครับ เนี่ย ทยอยตายแล้ว พัดมาพัดกลับไปเลย แชร์มาก็อมตะไปนะ เจมมืดเก่งนะครับ เอ็ดเวิร์ดแสงเก่งมาก เนี่ยเดี๋ยวดูเจ้ากบบินนะ โดนตีติดคีตลอดเลย พอติดคีก็ตายเห็นไหม มูลผีจีนมีประโยชน์ก็เพราะตัวนี้แหละครับ ไม่งั้นนะ มูลผีจีนเนี่ยลงหลุมไปนานแล้วทุกคน อ่ะ ชนะรัวๆนะ ตาเมื่อกี้แพ้เพราะว่าทดลองให้ดูว่าคูณสองตั้งแต่แรกมันจะเป็นยังไงนะ แต่บางคนก็แล้วแต่สไตล์นะครับ อย่างคุณวัดอย่างเงี้ย สไตล์คุณวัดอย่างเงี้ย เขาชอบ ผมเห็นเขาชอบเล่นคูณสอง มา เจอ Rita นะครับ มาลองดู Rita สิ จัดหนัก Rita สิ ชนะไหม ไปเลยทุกคน จัดหนัก Rita นะ ปึ๊บ Rita คนนี้เก่งอยู่แล้วนะครับ อันดับหนึ่งมามากมาย แชมป์มหาศาล แชมป์จนเบื่อ ผมนี่ Super Ranger นะครับ เป็นแชมป์มาประมาณ สิบสี่สิบห้า สมัยไม่เกินนี้นะ ยังแบบเบื่อแล้วอะ่ะ มันไม่ได้เบื่อหรอก แต่ว่าร่างกายไปไม่ไหวนะครับ ผมเป็นออฟฟิศซินโดรมนะ นั่งเล่นนานๆไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลยแบบ โอ้โห ต้องทำกายภาพนั่นกายภาพนี่ อ่ะ ตอนนี้รูปเกมก็ตึงๆอยู่นะ แต่รู้สึกผมจะเสียเปรียบอยู่นะครับ ชินละข้ามไหมไม่ข้ามนะ ผมออกมาแล้วก็ตายออกมาแล้วก็ตายเนี่ย สังเกตดูว่าแนวหน้าผมตายหมดนะครับ แต่ว่าของเขาเนี่ยยังอยู่ ถือว่าตึงมากๆสำหรับ Rita นะ น่าจะไม่รอดนะทุกคน คูณสองไปแล้วด้วย โอ้โห ไม่รอดนะครับ เอื้อ แพ้ คนนี้ Rita เนี่ยถ้าแชมป์ก็คือ ถ้าเขาจะเอาแชมป์โอ้เจอ tetsu ต่อเลยมา สองคนนี้เป็นเข้าคู่กันนะ ถ้าใครจะเอาแชมป์เนี่ยคิดว่าคงต้องสื่อสารกันนะว่าวิ่งนี้ผมขอนะครับ Rita อ่าอะไรประมาณนี้ ไปเลยนะครับ เมื่อกี้แพ้ Rita ไปแล้วจะแพ้ tetsu ไม่ได้ tetsu เนี่ยเล่นทีมเพิ่ม cooldown ranger นะ เท่าที่ดูมาเมื่อตะกี้นะครับ ดูแบบเร็วๆเลย เพิ่ม cooldown ranger สังเกตว่าใช้แซลลี่เด็กอนุบาล ใช้บอส ซี อี โอ นี่เห็นใช้เจ้ามูลเบสบอลด้วย เล่นงาน cooldown ranger คู่ต่อสู้นะครับ แต่ผมว่าณตอนนี้นะ เล่นงาน cooldown ranger สู้เล่นงานแร่ธาตุไม่ได้ ผมไม่รู้หรอกว่าเบื้องเบื้องหลังเกมเนี่ย เกมมัน buff อะไรมากกว่ากันนะ แต่ตอนประสบการณ์เล่นจริงเนี่ยตอนนี้นะครับ ณตอนนี้เนี่ยต้องเล่นงานแร่ธาตุคู่ต่อสู้เท่านั้น อ่า ชนะอย่างเร็วนะครับ tetsu ตบ tetsu ไปแล้ว แต่ Rita นี้เราโดนตบนะ อยู่อันดับห้า มาเจอเจ้าตีนะครับ โอ้โห เจอครบเลยนะบรรดาแชมเปี้ยน ตีนี่ก็ได้ข่าวว่าเปลี่ยนมือไปแล้ว แต่ผมก็คิดว่าเขาเปลี่ยนมือไปแล้วจริงๆ แต่เขาไม่ยอมเปลี่ยนรูปนะ ผมคิดว่าเขาเปลี่ยนมือไปแล้ว เพราะว่าสไตล์การเล่นเขาอะ สไตล์การเอาเขาอะอืม สไตล์การเล่นยังไงบอกไม่ถูกนะครับ เปลี่ยนไปเหมือนจะดุดันน้อยลงนะ บางครั้งผมไปตีเขาเนี่ย ถ้าเป็นคนเดิมเขาจะตีกลับเลยนะ แต่คนนี้แบบเฉยๆ หรือไม่ก็เขาอาจจะเปลี่ยนนิสัยไปแล้ว คือเบื่อแล้วไง ประมาณว่าเบื่อรอขาย ไอ ดี อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่อาจเจ็บป่วยเหมือนผมก็ได้นะครับ เป็นออฟฟิศซินโดรม <laughs> เล่น เล่นหนักจัด หลังเดี้ยง สะบักเดี้ยงนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็จัดหนักตีอยู่นะ โอเค ชนะตีไปนะครับ จริงๆที่เขาชนะเขาเพราะว่าเขาใช้ไอเทมก่อนเรานะครับ ก็เท่าที่ดูนะครับ เจ้าชินละเนี่ยเล่นดีเล่นได้เกียร์ต้องถึงนะ ถ้าสำหรับลุ้นแชมป์ไม่แนะนำให้ใช้ แต่ถ้าสำหรับลีกตำนานขึ้นลงตำนาน master หรือลองลงลงมาเล่นสบายเลยชินละนะครับ แต่เป็นตัวแบกสำหรับใครไม่มีตัวแบกเลย จะทำชินละมาเป็นตัวแบกเนี่ยไม่แนะนำ เพราะมันเป็น skill ไม่มี damage นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ Super Ranger นะ วันนี้ Super Ranger ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ